สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตริย์ปีมะแมค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2566 ค่ะ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะเริ่มที่ดวงการงาน มันมีเกณฑ์การหยุดด้วยนะ น่าจะ วัสดุอุปกรณ์ไม่ครบ หยุดค่ะหยุด แต่คุณต้องปรับตัวชุดใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ปรับตัวชุดใหญ่อยู่ แต่คนเก่งคนแกร่งอย่างคุณน่ะ ไปรอดชัวร์ค่ะเดือนนี้ อย่าจมปลักอยู่กับความเครียดอย่าจมปลักอยู่กับ ความคิดของตัวเองให้รู้จักการปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยนะคะเดือนนี้นะ ใช้เวลาว่างตรงนี้นะคะปรับตัวเอง เพราะงานที่มีอยู่มันก็โอเคดีแต่มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรขาดหายไปแล้วก็ทำงานไม่ได้แล้วก็ต้องหยุด ค่ะก็เลยบอกให้คุณปรับตัวเอง นะคะปรับสภาพตัวเองให้ได้ แต่คุณก็จะรอดพ้นไปในเดือนนี้ เผลอๆอาจจะเป็นรากฐานในการทำงาน ในสเต็ปต่อไปเลยซะด้วยซ้ำไป นะคะ ไม่ต้องวางก้าม ทำตัวเท่าเทียมกับผู้อื่น นะคะ ต่อไปเรื่องของการเงินกันบ้างเดือนนี้ ต้องเล่นแร่แปรธาตุ การเงินเดือนนี้คุณต้องเล่นแร่แปรธาตุค่ะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ขายของเก่าบ้างก็ได้เข้าโรงรับจำนำบ้างก็ได้ นะคะอะไรที่สามารถแปลสภาพเป็นเงินได้ก็แปลไป นะคะ แต่ถามว่าเงินคุณเยอะไหมของคุณเยอะไหมเยอะ คุณมีอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอะไรนะคะนะยังไงคุณก็ work อยู่แล้วเรื่องการเงินนะคะ ต่อไปเรื่องของสุขภาพค่ะเดือนนี้ ปวดเมื่อย นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอมีเรื่องชกต่อยตบตีกัน เถียงกันมีปากเสียงใส่กัน ต้องเข้าโรงพยาบาล ฟกช้ำดำเขียวเย็บอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วแต่ดวงของแต่ละท่านไป พูดนี่เหนื่อยนะ เพราะเห็นแล้วมันเหนื่อยจริงๆตัวคุณอาจจะ ควบคุมตัวเองไม่อยู่หรือเปล่า ระวังด้วยนะคะนะคุณจะต้องเป็นมืออาชีพมากพอเป็นผู้ใหญ่มากพอ นะคะในเดือนนี้นะ ระวังอ่อนเพลีย ระวังโรคกระเพาะอาหาร ทำให้คุณอ่อนเพลีย ต้องพบแพทย์ นะคะ อย่างเดียวสถานเดียวสถานเดียวคือต้องนอนโรงพยาบาลสถานเดียวนะ หายไม่หายนะคะหาย อ่ะ ต่อไปเรื่องของความรักดีกว่าคนโสดในเดือนนี้ล่ะยังไงล่ะ คุณผ่านความรักไปสัก 3-4 ครั้งหรือยัง คุณแห้วมาแล้วหรือยังอกหักมาแล้วหรือยังสัก3 ครั้ง คุณถึงจะมีโอกาสได้พบเจอ ความรักครั้งใหม่ หรืออาจจะไปคบกับแฟนเก่าต่างคนต่างว่าง แต่บางคนอาจจะรับนิสัยกันไม่ได้แล้วก็ต้องอยากจะหาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปงานรวมรุ่นแล้วก็ ไปงานสังสรรค์งานเลี้ยง thank you party นะคะถามว่ามันแก่กันไปหมดแล้ว <laughs> มีลูกมันไปหมดแล้วจะไปเอาอะไรมันได้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่คือมันเป็นการเปิดประตูดวงให้กับตัวเองนะคะ อย่าลืมนะ <laughs> คนโสดนะส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ คือ ชอบเอาเรื่องที่ เคยทะเลาะกันแล้วเป็นเรื่องเดิมๆแล้วก็กลับมาทะเลาะกันอีก ให้ลืมมันไปบ้างเถอะ นะคะยอมรับนิสัยเสียบางอย่างได้ไหม นะคะหรือ ค่อยๆปรับ แฟนเราไม่ปรับอะไรเลยแล้วก็ปรับตัวเองปรับตัวเองไปเรื่อยจนแฟนเราเห็นแล้วมันก็จะปรับไปด้วยกันเองอย่าลืมนะคะมันอยู่ท่ามกลางระหว่างปัญหาใหม่กับปัญหาเก่าของแฟนที่สร้างเอาไว้นะ คนเรามันอยู่ด้วยกันมันต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยน นะคะค่อยๆ เขาเรียกว่าอะไรหันหน้าเข้าหากัน อย่างนี้ดีกว่าคนมีคู่นะ <laughs> ประมาณหนึ่งเลยเดือนนี้นะ บทสรุปในหน้าไพ่นี้นะคะจริงๆแล้ว ทุกเรื่องที่เข้ามาเนี่ย มัน ปัญหามันไม่อยู่กับเรานาน แน่นอนสิ่งดีๆในชีวิตก็ไม่อยู่กับเรานาน เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปมันก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาแทนที่ อยู่ที่ว่าเราจะมีสติในการใช้ชีวิตมากน้อยแค่ไหนนะคะว่าคุณจะปรับตัวได้ดีมากน้อยแค่ไหนยืดหยุ่นกับมันหรือเปล่า หรือคุณจะจมปลักอยู่กับมันอย่างนั้น ให้เลือกที่จะกระทำ นะคะเมื่อคุณเลือกได้แล้วนะว่าคุณนะฉันต้องรู้จักปรับตัวนะฉันต้องทำใจนะฉันต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นกับมนุษย์ทั่วไปเหมือนที่เกิดขึ้นกับเรานี่แหละทุกคนก็เคยโดนกันหมด คุณก็จะผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ นะคะ คนเก่งคนแกร่งเฉลียวฉลาดอย่างคุณน่าจะ เข้าใจในช่วงชีวิตในเดือนนี้ได้ดี นะคะ หวังว่าทุกท่านจะรอดพ้นในเดือนนี้ไป มีจังหวะเวลาว่างอยู่ก็ลอง ปรับเปลี่ยนพลิกแพลงสถานการณ์นั้นไปดู หาช่องทางลู่ทางดู นะคะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ